องสาม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SocialCam ทุกคนนะคะ ตอนนี้ฉันอยู่กับเพื่อนสาวของดิฉันนะคะ เป็นเพื่อนรุ่นพี่นะคะแต่ดูจากหน้าแล้วเหมือนคิดว่ารุ่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ 24เองค่ะ 24 ย่าง 25ย่าง25
24 หยดๆนะ เป็นพี่บุตรนะคะ พี่บุตรคนสวยของเรา วันนี้พี่บุตรพามาทานอาหารเลี้ยงวันเกิดนะคะ แต่ไม่ได้มากันสองคนนะ มีตากล้องอีกคนนึงก็คือน้องแจ็คกี้ของเรานะคะ อาหารมีอะไรบ้างคะคุณคะคุณ
ส้มตำปูปลาร้านะคะ
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ
อันนี้คอหมูย่างลองแล้ว
คอหมูย่างนะคะ
อืม
แล้วก็ อะไร
โป๊ะแตกค่ะ ถ้าโป๊ะไม่แตกแสดงว่าไม่ใช่นะ ดูได้เป็นโป๊ะแตกทะเลนะคะซูมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะจุดนี้นะคะ มีปลาหมึกนะคะ มีปลา มีเห็ด มีทุกสิ่งอย่างกงกุ้งมาทั้งทะเลเลยนะคะ เพื่อนอายค่ะ เพื่อนอายค่ะ
จะไปห้องน้ำ
ไม่เป็นไรนะคะ เรามีอีกอย่างหนึ่งนะคะอ๋อเพื่อนปวดขี้ค่ะ เพื่อนไม่ได้อายนะคะ เพื่อนต้องไปถ่ายท้องก่อนทานอาหารค่ะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะทานไม่เยอะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือผัดอะไรวะเขาเรียกว่าผัดอะไรวะผัดพริกถั่ว
หมูกรอบ พริกแกงหมูกรอบ
ผัดพริกแกงหมูกรอบนะคะ กรอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้เดี๋ยวจะต้องไปทานแล้วนะคะ โอเคค่ะ ร้านนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านชื่อว่าอะไรนะ
พรชัย
พรชัยนะคะ ร้านพรชัยอยู่ข้างหลังสถานีรถไฟโคเปนหัวลำโพงหัว
อืมหัวลำโพง
โคเปนเฮเกนนะ <laughs> โอ้กว่าจะพูดได้นะ วันนี้เราก็มีเครื่องดื่มนะคะ เป็นกาแฟเย็นโบราณนะคะ แล้วก็เป๊ปซี่นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปทานอาหารแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ